สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกม GTA นะคะทุกคน วันนี้นะจ๊ะ KJ มาในลุคแบบ ชุดเซ็ตค่ะทุกคน เสื้อกับ กางเกงกระโปรง KJ ก็อธิบายไม่ถูก ใช่ มันคือกางเกงกระโปรงนะคะทุกคน เป็นไง มา เดี๋ยวเรามารีวิวชุดก่อนละกันค่ะ เสื้อก็จะเป็น เสื้อ เขาเรียกเสื้ออะไรอะ เสื้อเชิ้ตที่มีกระดุมด้านหน้าแล้วกันเนาะ แขนสั้นนะคะทุกคน มาด้วย กางเกงกระโปรงนะคะทุกคน เห็นไหม มันจะมีแบบ ดีไซน์มันจะเป็นจีบกระโปรงพีชจะมีอยู่ครึ่งหนึ่งใช่ปะ ด้านขวาวนมาด้านหน้าปุ๊บ เห็นปะ เฮ้ย ดีไซน์แบบชุดมันสวยมากอะทุกคน แล้วด้านในนะคะ เราใส่เป็นเสื้อยืดค่ะทุกคน ลวดลายแนวนอนนะคะ สีมันจะ เหมือนสีเสื้อเลย KJ ไม่รู้ว่าสีนี้มันเป็นสีน้ำตาลเข้ม ไปทางสีเปลือกมังคุดหรือเปล่านะคะทุกคน งั้นขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะคะทุกคน สี เปลือกมังคุดแล้วกันจ้า เหมือนเดิมเลยค่ะวันนี้นะคะสะพายกล้องมาเป็นสีขาว ตอนแรกคิดว่าจะใช้เป็นสีดำ แต่มันจะกลมกลืนกับสีชุดเราเกินไป เพราะว่าวันนี้เรา มาในโทนที่มันเข้มเนาะ ถ้าเราเอาสีดำเข้าไปอีกมันก็จะดูแบบกลมกลืนเกินไปนะคะทุกคน ก็เลยใช้เป็นกล้องสีขาวจ้า รองเท้าสีเหมือนกับเสื้อเลย ไม่น่าเชื่อว่ารองเท้าบูทเนี่ย สีมันมีเยอะมาก แล้วสีมันเป๊ะกับเสื้อมากค่ะ KJ ก็เลยเลือกสีชุดเป็นสีที่มันเข้ากับรองเท้าเลยนะคะทุกคน สวยอะ ไม่น่าเชื่อเลย ดูดิ แล้วก็ตกแต่งด้วยกระดุมที่เป็นออกสีทองทองเหลืองๆนะคะทุกคน แค่แบบกี่เม็ดอะ ที่เสื้อมี2เม็ด ที่กระโปรงมี2เม็ด สวย ดูดิ กางเกงกระโปรงค่ะทุกคนไม่โป๊ะ อันนี้ไม่โป๊เลย ชุดนี้มันน่าจะไปอยู่ที่ชุดแบบเก็บรังผึ้งนะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร KJ จะพาทุกคนไปที่ อะไรนะเขาเรียกอะ เดี๋ยวขอขึ้นรถแป๊บหนึ่ง เอาคันนี้ละกันค่ะ มีซ่าเหมือนเดิมจ้ะ KJ ว่าจะพาทุกคนไปที่นี่ค่ะทุกคน มันคืออะไรตรงเนี้ย เนี่ย ไอ้ดำๆเนี่ย น้ำมันอะไรเนี่ย น้ำมันดิบเหรอ นี่ มันคือน้ำมันดิบ ถ้าเราไปแล้วเราจะเก็บน้ำมันดิบยังไงอะ ต้องไปลองดูจ้ะ ไป KJ จะพาทุกคนไปดู ไปกันเลย หุยเข้ามาก็มืดเลยจ้ะ มันไปทางไหนแล้วเนี่ย มีรถหรือเปล่า ไม่มีรถเนาะ ไป ไปนี่แป๊บ โอ้โอ้โอ้กลับมาเข้ามาซ่อมรถแล้วกัน EP ที่แล้วก็ไม่ได้ซ่อมค่ะทุกคน ตรงนี้ต้องระวังมากเลยนะเนี่ย ไม่งั้นนะ เข้าบ้านหลังนั้นแน่นอน ปาปาดาดับจ้าจ้าจ้าดาดาโอ้ นี่มันไปทางสาหร่ายปะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มันให้ไปเส้นนี้ค่ะทุกคน โอ้โห ชน ต้องมาเลนนี้ค่ะคุณผู้หญิง เราต้องขับให้มันถูกเลนนิดนึงนะ น้ำมันดิบเหรอ ไปดูซิ อ้าย ไปเร็วมากคันเมื่อกี้นี่ โอ้ย ตกใจหมด เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ปาด ปาด เลี้ยวตรงข้างหน้านี้ ถูกจ้ะ ถูกจ้ะ มาตรงนี้ ปั๊บ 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 แล้วก็ เอาไปตรงนี้ จริงๆก็ขับรถมั่วเกิน ไป ไปตรงนี้ ปื๊ด อ้าย <laughs> บ้าบอ เฮ้ย เฮ้ย ของเราต้องไปเลนนู้นนะจ๊ะ เราต้องมาเลนนี้นะจ๊ะ เอาไปไหมล่ะ เสาไฟฟ้าไปไหมล่ะเมื่อกี้เนี่ย ชอบเหลือเกินเสาไฟฟ้าเนี่ย แล้วก็มาตรงนี้ โอเค ใช่ ไปอีกนิดหน่อย เฮ้ย ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ โอ้ นี้ โอเค ไปต่อจ้ะ ทำไมมันเป็นพื้นที่สีแดงวงกลมอะ พวกนั้นคือน้ำมันอะไรอะ ใกล้จะถึงแล้ว นี่เหรอ น้ำมันดิบอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่เห็นมีคนเลยอะ อุ๊ย ตกใจ ไหนอะ ไหนน้ำมันดิบ อ๋อ น้ำมันดิบเป็นถังแบบนี้เหรอ เฮ้ย โอ้ ท่าของคุณ อ้อ โอ้ มันเหมือนถังอวกาศเลยค่ะทุกคน ทำไม อู้ไม่น่าเชื่อเลย ว้าวไปซะทุกอย่างค่ะ อีฉันว้าวทุกอย่าง จริง เป็นถังแบบว่ายานอวกาศ ที่มันตกลงมาสู่โลกมนุษย์ แล้วเราก็เลยต้องมาเก็บเอาน้ำมันดิบเพื่อเอาไปทำพลังงาน <laughs> จินตนาการของคุณนี่มันล้ำเลิศจริงๆเลยนะ คุณพูดได้ยังไง อู้นู่นไงหัวจักรเห็นไหมน่ะ หัวจักรฝั่งนั้นน่ะ ฝั่งนั้นน่ะ โอ้กำลังทำงานอยู่เลย ไม่หยุดหย่อน นึกว่าจะไม่มีคนค่ะทุกคน มีคนจ้า อุ๊ย นี่เหรอคือท่าทำ อุ๊ย น่ารัก ดูสิ อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ยยะยะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ฉันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย อุ๊ย สวยค่ะคุณนาย อุ๊ย มันมีดาวเขียวๆวิ้งๆออกมาจาก น้ำมันดิบเลยค่ะทุกคน ดูดิ ดูดิ เห็นปะ
ไปถามดิไปคุยดิ
เห็นปะ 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 ทุกคนเห็นปะ น่ะ เฮ้ย ที่ใส่สีนี้มานะคะ หนึ่ง คือมันไม่สกปรก เพราะเรามาเอาน้ำมันใช่ปะ ก็เลยต้องใส่สีเสื้อผ้าเข้มๆค่ะทุกคน อุ๊ย เธอช่างสวยงดงามขนาดนี้เลยนะคุณนาย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะคะ เดี๋ยวขอเอา เต็มตัวไปใส่ในรถหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วก็รอบที่2 ใกล้จะเต็มตัว เดี๋ยว KJ กลับมาจ้า กลับมาแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย ชุดนี้เหมาะกับคุณนายจริงๆด้วยอะ ในการมา เขาเรียกอะไรอะ เจาะน้ำมันดิบเหรอ อันนี้คือเจาะน้ำมันดิบไหม หรือขุดน้ำมันดิบ ก็น่าจะเป็นการเจาะนะ ดูจากท่าละ โอเค อุ้ย ถังน้ำมันอันเขียวๆนี้ มาจาก โลกต่างดาว มะนาวต่างดุษ มนุษย์ต่างดาวค่ะทุกคน อุ้ยใกล้เต็มแล้วค่ะ เย่เย่เย่ เราจะได้กลับบ้านสักที ฟาร์มไม่นานค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้ทิ้งแบบ ก้อนหินทิ้งเหมือนกับการที่ไปเหมืองค่ะทุกคน มันก็เจาะเจาะเจาะไปใช่ป่ะ เห็นปะ ใกล้เต็มละ เฮ้ย เต็มแล้ว กลับบ้านกันเลยดีกว่า เฮ้ย กลับบ้านยังไม่ได้สิคะ ต้องไปขายของก่อนนะจ๊ะ ขายของ ขายของ อยู่ที่นี่ ปั๊บปั๊บ ไปจ้ะ อู้ นี่วงมันแบบตีมาเลยเนี่ย ตีออกมาจากถนนเลยอะ จนถึงถนน ตรงนี้มันคืออะไรอะ ที่เจาะน้ำมันเหรอ น่าจะใช่แหละ เลี้ยวขวาตรงนี้ ไปต่อ ยาวไปเรื่อยๆ เฮ้ย โอ้โห ค้างนานมากอะ ค้างเต๋อเลยเมื่อกี้เนี่ย นึกว่าจะตกสะพานไปซะแล้ว เฮ้ย คนทำอะไรอะ ข้างทางเมื่อกี้เนี่ย วุ้ยวุ้ย ใช่ อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ใช่ ไปอีก เดี๋ยวก็โดนชนหรอก ขับกินเลนแล้วเกินเราเนี่ยไป ตรงนี้ถูกค่ะ ถูก อุ้ย โอ้โห ชน ปักเข้าให้ ล็อกรถค่ะ วิ่งจ้า น้ำมันดิบ 32 หรอ น้ำมันดิบ 32 โอ้ วันนี้ส้มแพงจัง ส้ม 39 นะ รังผึ้ง เฮ้ย รังผึ้งขึ้นแล้ว ตอนที่ EP ที่แล้วที่ KJ ไปเก็บไม่แพงขนาดนี้ แล้วพวกแตงกวาผักกาดพวกเนี้ย จะต้องไปเก็บที่ไหนอะ ไปเก็บที่ฟาร์มเหรอ ใช่ไหม แท่งเหล็กอีก อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค งั้นเรากลับพลาซ่ากันดีกว่าจ้ะ น้ำมันเหลือไหมเนี่ย น้ำมันยังมีอยู่นะจ๊ะ เอา โอเค ปิ๊กแบนกับเจ้า กับเฮือนกับเจ้า ไป ชนอย่างเดียวค่ะ อู้แรงเด้อ เติมน้ำมันก่อนดีกว่า 86 บาท โอ้โห สะบัดเลยจ้ะ เดี๋ยวกลับไปซื้อที่ซ่อมรถมาซ่อมแล้วกัน ขี้เกียจเข้าอู่ค่ะทุกคน ถ้าเข้าอู่เอาไปให้ช่างซ่อมให้ก็จะ700เพื่อความสะดวกสบายของเราซื้อเครื่องมา ซื้อเครื่องมือซ่อม รถมาก็ 1,400 เมซ่านี่มันนั่งได้กี่ที่นั่งเนี่ย อ๋อ 4ที่นั่งนี่นะ เมื่อไรที่เราเห็นสองคนนี้ ห้อยตรงเตงอยู่เมื่อนั้น เราก็จะถึงแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้ทำไมมันเป็นพื้นที่สีแดง KJ ขับมาได้ไง แต่ก็ไม่เห็นคนนะเมื่อกี้นี่ใช่ไหม หรือว่าไม่ได้มอง <laughs> ไม่เป็นไรเราปลอดภัยละ มาน เก็บรถค่ะทุกคน อุ้ย อุ้ย ยังไม่อยากจะเก็บรถเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะจ๊ะ เราต้อง ไปซื้อเครื่องมือมา เดี๋ยวจะพาซ่อมค่ะ เดี๋ยวไปซื้อเครื่องมือมาแป๊บ ที่ร้านสะดวกซื้อมีขายทุกอย่าง นี่เลยอุปกรณ์ซ่อมรถ 1,400 ซื้อมาจ้ะ ปั๊บ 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 ซื้อแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วก็มาที่นี่เลย แล้วก็ กดกระเป๋าขึ้นมา อ๋อไหนล่ะ ใช้ ซ่อม โอ้โห เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากค่ะทุกคนดูสิ โอ้โห รถอย่างยับเยิน ยุยี่ไปหมด อ่ะ ซ่อมรถ ซ่อมไปจ้ะ กำลังซ่อมยานพาหนะ 80-90% แล้ว บู๊ เป็นยังไงอะ สวยเช้ง สวยเช้ง ต่อไปนะจ๊ะ KJ จะพาเช็ดรถ นี่ เป็นพริตตี้ล้างรถต่อเลยค่ะ กำลังทำความสะอาด โอ้โห รถอยู่นี่ค่ะ คุณไปเช็ดอะไรอยู่อวกาศ โอ้โห เช็ดอวกาศ เฮ้ย ผ้าเป็นล่องหนด้วย นี่มันผ้าแฮร์รี่พอตเตอร์ปะเนี่ย หายตัวได้ด้วย โอ้ my god สวย เงาวิ้งวิ้ง เป็นไงล่ะ มาจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเดินเดินเดิน ต่อไปเราจะเก็บรถแล้วค่ะ โอ้ย เดี๋ยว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 เก็บรถ เก็บรถ มายืนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ผู้ชายคนนี้เนี่ย ฉันจะเก็บรถ เออ ไปจ้ะ อ้าย เกือบแล้ว เกือบไปวิ่งใส่รถเขาแล้ว วิ รถคันเมื่อกี้กับสีเสื้อ KJ เหมือนกันเลย ใช่ไหม เฮ้ย สวยใช่ไหมล่ะสีเนี้ย สีเปลือกมังคุดเนี่ย ไปจ้ะ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันค่ะทุกคน ว้าว สวยจัง หันหน้ามาทางนี้ค่ะคุณนาย โอเคค่ะทุกคน สำหรับ EP นี้นะคะ KJ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย